เฮ้ย
อะไรวะต้ามึงร้องอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยตัดกูถูกหวยว่ะเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
แล้วได้กี่พันอ่ะ
กี่พันบ้าเลยนี่ยังสิบสองล้านเลยนะ
เฮ้ยจริงปะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ย ชาตินี้สบายดิเพื่อน ดีใจด้วยนะเว้ย
เออเออ เดี๋ยวกูโทรบอกเตยก่อนละกัน เตยรู้คงดีใจมากแน่
เฮ้ยต้าเดี๋ยวก่อน ปกติเตยเคยทำดีกับมึงแบบนี้บ้างปะ แล้วทำไมมึงต้องทำดีกับเขาขนาดนี้วะ
ๆเออว่ะ แต่เขาก็ดีกับกูมากๆนะเว้ย
มึงแน่ใจเหรอ สามีภรรยา ก็เหมือนต้นไม้กับนก มึงจะรู้ปะ ว่านกจะบินออกจากต้นไม้เมื่อไหร่
เฮ้ยนี่มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
อ่ะงั้น มึงลองทำแบบนี้ดูนะ
ฮัลโหลเตย
ว่าไงต้า
เออตอนนี้เธออยู่ไหนเหรอ
ทำงานอยู่น่ะ มีอะไรเหรอ
เออพอดีผมเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลน่ะ กลับมาหาผมหน่อยได้ไหม
ต้าเป็นอะไรอ่ะ ได้สิ เดี๋ยวเตยรีบกลับไปหานะ
นั่นแกจะรีบร้อนไปไหนอ่ะเตย
ก็ต้านะสิ เพิ่งโทรมาบอกว่าออกจากโรงพยาบาล เป็นอะไรก็ไม่รู้
เมื่อวานก็ยังเห็นดีๆอยู่เลยนะ
นั่นน่ะสิ ฉันกลับก่อนนะแก เอาไว้พรุ่งนี้เจอกัน ต้า มีอะไรหรือเปล่า ถึงรีบโทรตามเตยกลับมา
คุณเอาไปดูเองเถอะ
ต้า
นี่มันก็ระยะที่สามแล้วอ่ะคุณ ผมจะทำยังไงดีอะเตยผมจะทำยังไงดี
ต้าหยุดก่อน เตยขอใช้ความคิดก่อนได้ไหม
เตย ผมจะทำยังไงดีล่ะเตยผมยังไม่อยากตาย ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ ผมจะทำยังไงดี
ต้า ผลตรวจนี่มันผิดหรือเปล่า
มันจะผิดได้ยังไงอะเตย นี่ผลตรวจของโรงพยาบาลเลยนะ
งั้นเอาแบบนี้ เราไปตรวจใหม่อีกรอบ
เตย โรงพยาบาลเขาตรวจมาแล้วคุณจะไปตรวจซ้ำอีกทำไม แค่นี้ผมก็เครียดมากพอแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง
เออเตย สรุปแล้วต้าเป็นอะไรหรอ
นี่ แกดูเองแล้วกัน แกคิดว่าฉันควรจะทำยังไงดีจอย
ในใบนี้เขาก็เขียนบอกอยู่แล้วว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ยังไงก็รักษาไม่หายหรอก
ถึงจะรักษาไม่หาย ยังไงก็ต้องลองรักษาดูก่อน
ฉันขอพูดในฐานะเพื่อนนะเตย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ควรพูด ฉันว่าแกควรไปหย่ากับเขาอ่ะ เพราะแกทั้งสาวทั้งสวย อนาคตยังอีกไกลนะเตย
แต่เขาป่วยหนักขนาดนี้แกยังจะให้ฉันหย่ากับเขาอีกเหรอจอย ยังไงซะ เขาก็เป็นสามีฉัน
นี่เตย แกฟังฉันนะ โรคเนี้ยมันรักษาไม่หาย ค่ารักษาพยาบาลก็แพง สุดท้ายอ่ะแกก็ต้องไปกู้เงินเพื่อมารักษาเขาอีก อ่ะ แล้วถ้าเกิดรักษาไม่หายขึ้นมา แกก็ต้องเป็นหนี้อีก แกจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้เขาไว้อ่ะเตย
จอย พอเถอะ ฉันรู้แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว
เตย แกลองกลับไปคิดดูดีๆนะ ที่ฉันพูดน่ะ
ต้า เตยมาคิดดูแล้ว โรคของต้า ยังไงมันก็รักษาไม่หายหรอกนะ
ทำไมล่ะเตย ถึงผมจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะรักษานะ คุณจะไม่ให้ผมรักษาเลยเหรอ
ฉันว่ายังไงมันก็รักษาไม่หาย ฉันไม่มีทางเอาเงินเก็บของฉันมารักษาคุณหรอกนะ ถ้าเกิดว่ารักษาไปแล้ว แล้วมันไม่หายล่ะ จะให้ฉันทำยังไง คุณอย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลยต้า
แต่ผมอยากอยู่กับคุณนะเตย ถ้าผมหายแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณหาเงินให้ได้มากกว่าเดิมเลยนะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกต้า ฉันยังมีอะไรที่อยากทำอีกเยอะ ต้า คุณรักฉัน หรือว่าคุณอยากจะให้ฉันอยู่ดูแลคุณกันแน่ ถ้าคุณรักฉันจริง คุณก็ปล่อยฉันไปเถอะนะ พรุ่งนี้เราไปหย่ากันเถอะ ฉันเสียเวลากับคุณมามากพอแล้ว
นี่คุณ หย่ากันไม่ถึงชั่วโมง คุณรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่อยู่แล้วนี่
นี่ผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้เรื่องโรคร้ายผมก็แค่หลอกคุณ ที่จริงแล้วอ่ะ ผมถูกลอตเตอรี่ตั้งสิบสองล้านเลยนะ
อะไรนะต้า ทำไมเพิ่งมาบอกฉัน
ผมก็แค่อยากจะลองใจคุณ ว่าในวันที่ผมลำบากจริงๆ เจอปัญหาจริงๆ คุณจะอยู่เคียงข้างผมไหม แต่วันเนี้ย ผมก็ได้เห็นแล้วว่าคุณนั้นไม่คิดที่จะอยู่ข้างผมเลยด้วยซ้ำ
ป้า ฉันผิดไปแล้ว คุณยกโทษให้ฉันเถอะนะ
สายไปแล้วล่ะเตย ไหนๆคุณก็เก็บของของคุณแล้ว คุณก็ออกจากบ้านผมไปซะ ผมปล่อยคุณไปละ คุณ เป็นอิสระแล้ว